อันนี้คือจอมยุทธเด้นี่ เบื้องหลังเพิ่นบ่ธรรมดามีตุ่มบักหอยคั้นมื้อนี้เลิกงานมาก็ได้มาตำบักหุ่งนะครับผมนี่ครับผมท่านจอมยุทธมาตำบักหุ่งมื้อนี้คิดอยากตำบักหุ่งพอดีเฮาก็ฝานเนาะครับพี่น้องนี่ครับผมฝานไปเลยครับผม โอ้นี่ครับผมคือตอนจัมโบ้ใหญ่แท้ <laughs> ก่อนตำก็โยนขึ้นอีกจักรอบนะครับ นี่ครับผม อันนี้สิเป็นบักพริกอ้าวเจาะพุ่นน่ะเบิ่งตาทาใส่บักพริกเพิ่น <laughs> คักขนาดนะครับผมอ้วอ้วอันนี้กระเทียมนะครับผมอู้ถ้านกกระเรียนก็มีนะครับผมนี่ครับผมว้าบักกอกโอ้โหโยนก่อนนะครับยังใส่ <laughs> อู้นี่ครับผมบักกอกสองหน่วยนะครับผมบักกอกมาตั้งแต่สารคามพุ่นละแล้วก็บักเขือเทศนะครับผมบักเขือเทศเหลืออยู่หน่วยหนึงนะครับผมอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ใส่ไปเลยนี่ครับผมอู้บ่ธรรมดาอู้พุ่นน่ะเห็นบ่ถ้าใส่บักเขือเทศก็มีพุ่น <laughs> ขนาดซาใส่น้ำปลาแดกนะครับพุ่นอู้คักแน่แล้วก็น้ำตาลนะครับปั้วหยาหยาใส่ไปเลยพุ่นใส่หลายใส่หน่อยอืมอืมพอดีแล้วว่าซั่น <laughs> พุ่นอันนี้น้ำปลาคุบพุ่นน่ะเห็นบ่โยนมาเลยน้ำปลา <laughs> ใส่ไปเลยว่าซั่นอู้นี่ครับผม ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวนี่ครับผมใส่ลงไปเลยเหี้ยเออแล้วก็ตำคนให้มันเข้ากันนะครับบัดนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ใส่เศษบักหุ่งลงไปบัดนี้ปึ๊บพุ่นน่ะโอ้เบิ่งแต่ท่าตำโลดครับผม <laughs> นี่ครับป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ท่านจอมยุทธคือตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บคักแน่แท้แล้วก็มาซิมเบิ่งนะครับผมหือเป็นไดล่ะแซ่บบ่ซั้นว้าดท่านจอมยุทธตำบักหุ่งแซ่บอยู่เดะครับผมนี่ แล้วก็มาคนใส่ถาดใหญ่ๆนะครับผมบัดนี้ มาเลยครับพี่น้องแซ่บๆนำกันนะครับผมอ่านี่ครับผมกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม <laughs> โตเสียบรับสัญญาณไมค์หายนะครับพี่น้อง อันนี้ใส่เสียงสดนะครับผม โอ้พี่น้องซื้อไมค์หมดสี่หาแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> ตัวเสียบหายอีกแล้ว โอ้ที่ได้ซื้อไมค์ครับผมกำลังรอสั่งนะครับพี่น้องนี่ครับผม หลังจากเลิกงานมาก็ได้ตำบักหุ่งนะครับผม นี่ครับผมแซ่บๆตำบักหุ่งใส่บักกอกนำหนุ่มน้อยสารคามเนาะพี่น้องอืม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 ใส่กระเทียมพร้อมกับบักกอกมันสิมีความหอมของบักกอกกับกระเทียมอืมอืม อืม อืม ผักกาดคุยเลย อืม เลิกงานมาบ่อยากเข้า คิดจะกินตำบักหุ่งเผ็ดๆนะครับพี่น้อง นี่แหละครับผมหนุ่มโรงงาน มื้อนี้ก็เฮ็ดโอนะครับผมเนี่ย เลิกงานมา ฮอดห้องประมาณสองโมงครึ่ง อืม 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 ม้วนเข้ากันเลยพี่น้องนี่ครับผม เวลาหยำมันจั่งสิหยำง่าย อันนี้ก็แล้วแต่คนมักนะครับผม สำหรับหนุ่มน้อยสารคามก็สิม้วนจั่งซี้ นี่ครับผม ม้วนแล้วก็ตักเอาโลด นี่ครับผม เราก็ตักคำใหญ่ๆนะครับผมอยากได้ตอนใดก็ตักเอานะครับผม <laughs> อืม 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 ตอนบักหุ่งหนุ่มน้อยสารคาม มีแต่ตอนรุ่นแบบจัมโบ้นะครับพี่น้อง อืม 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 ข้าวบ่กินกินผักก็อิ่มแล้ว มือ อืม ครับผมผักหวานหวานขนาด อืมเอาว่างแหวงได้กับกิ่ง เอาครับผม ม่วนก็หากันเลยพี่น้อง นี่ครับผมเอา โอ้ เผ็ดย้อนอยู่ตอนนี้ขนาดบ่ได้ใส่พริกหลายนะครับผมเนี่ย อืม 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 มีความหอมของกระเทียม สำหรับผู้ใด มักกระเทียมก็ใส่กระเทียมเลยนะครับพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังก็บ่ต้องใส่นะครับผม อืม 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 หวาน หอมกระเทียม อืมครับผม อืม อืม เสียงรถเขาเจ้ามาขายไอติมเลย อืม พี่น้อง ผักหัวไง <laughs> นี่ครับผม มักผักอีหลีหนุ่มน้อยสารคาม แล้วเราก็ขวดมาเข้ากันนะครับพี่น้อง นี่ครับผม กินแล้วก็นอนนะครับพี่น้องมื้อแลงเฮ็ดงาน กินตำนี้พอบ่ต้องกินหลาย แต่มันกินหลายมันกินแน่นท้องมันสินอนบ่ได้ อืม ถ้าแม่นมื้อวันหยุดยังกินได้หลายนะพี่น้อง แต่บ่ได้ไปไส อันนี้หนุ่มน้อยสารคามกินแล้วก็นอนนะครับผม กินอิ่มหลายแน่นท้องมันนอนบ่หลับ อืม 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 เดี๋ยวบักหุ่งอยู่เปียงเดียวเว้ย อืม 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 อีกกัน อืม <laughs> กินผักก็อิ่มแล้วนะครับพี่น้อง คนหยังก็มากินผักดีปานนอนแท้ เขาเจ้าว่า นี่ครับผม หนุ่มน้อยสารคามก็เป็นคนมักผักนะครับพี่น้อง นี่ครับผม เล่มจนว่าตอนสุดท้าย <laughs> โอ้ อืม อืม รุ่นเขาเจ้าว่า แซ่บหลายบ่ได้ล้างถ้วย นี่แหละรุ่นนี้นะพี่น้อง แซ่บหลายบ่ได้ล้างถ้วย อืม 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 คุยน้ำมาเลย อืม ครับผม อืม ใส่บักกอกสองหน่วยพอดีนะครับผม เพราะว่าบักหุ่งมันกับหลายปานใดแล้วก็บักเขือเทศพร้อมหน่วยหนึ่ง บักเขือเทศใส่หน่วยหนึ่งก็คือว่า <laughs> มันเหลืออยู่ในตู้เย็นหน่วยหนึ่งคือกันนะครับผมพี่น้อง อืม อ่าพี่น้อง แซ่บแฮงครับผมหน่วยสารคามก็อิ่ม อิ่มผัก <laughs> กินผักแทนข้าวนะครับพี่น้องว้าคลิปนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ บ่ได้ใส่ไมค์นะครับพี่น้องเพราะว่า ตัวที่ว่า หม่องที่ว่าเสียบ เสียบตูดนะครับผมเสียบตูดโทรศัพท์อะตัวรับสัญญาณน่ะมันหายนะครับพี่น้องตอนนี้กำลังสั่งมาอยู่นะครับผม ตั้งแต่สร้างเพจมาเฮ็ด ซื้อไมค์หมดสี่ห้าตัวแล้วครับพี่น้อง ก็หมดหลายบาทอยู่นะครับผมคลิปนี้หนุ่มน้อยสารคามก็แซ่บนัวคักอีหลีกินแล้วก็สินอนมื้อแลงก็สิเฮ็ดงานนะครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มน้อยสารคามก็สิมา หาพี่น้องมากินให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่นะครับพี่น้องคลิปนี้ก็สวัสดีครับ